สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันนี้เวลา 16:33 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ทรงประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อประดิษฐานบนแท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในส่วนของพระบรมรูปสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรได้รับมอบหมายให้ดำเนินการปั้นต้นแบบพระบรมรูปขนาด4 เท่าของพระองค์จริงหรือความสูง7 เมตร 41 เซนติเมตรประดิษฐานเหนือแท่นหินอ่อนแกะสลักเป็นฐานบัวรูปทรงสี่เหลี่ยมย่อมุมพร้อมอักษรพระปรมาภิไธยภปรหล่อด้วยโลหะสำริดประดิษฐานด้านหน้าของแท่นรองรับด้วยฐานหินอ่อนรูปทรงแปดเหลี่ยมพร้อมประดิษฐ์แผ่นคำจารึกหล่อด้วยโลหะสำริด8 แผ่นโดยรอบและแท่นหินอ่อนพร้อมผ่านพุ่มหล่อด้วยโลหะสำริดประดับเป็นเครื่องสักการะประกอบทั้ง4 ทิศ พระบรมราชานุสาวรีย์มีความสูงรวมฐานทั้งสิ้น 19 เมตร 40 เซนติเมตรสามารถมองเห็นได้จากทุกมุมนับเป็นหัวใจและศูนย์กลางของอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงตั้งพระราชหฤทัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เดิมคือพื้นที่สนามม้านางเลิ้งซึ่งเป็นที่ดินในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานให้เป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติเพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชนอย่างยั่งยืนครอบคลุมพื้นที่ 279 ไร่เป็นแหล่งเรียนรู้แนวพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำซึ่งเป็นแนวคิดหลักในการออกแบบและเป็นสถานที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ได้พระราชทานไว้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของมนุษย์กับธรรมชาติสะท้อนการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนทั้งยังออกแบบให้เป็นพื้นที่รองรับน้ำหรือแก้มลิงแห่งใหม่ในยามวิกฤตจากอุทกภัยอีกแห่งของกรุงเทพมหานคร พร้อมต้นไม้ใหญ่ราว 4,500 ต้นคล้ายคลึงป่าธรรมชาติที่เสริมสร้างคุณภาพชีวิตทางด้านร่างกายและจิตใจ ทั้งเป็นสถานที่ศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมเพื่อเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในพุทธศักราช 2567 โดยในวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคมนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้